ร้านเครปย่านชินจูกุที่โตเกียวอร่อยมาก แบบคนต่อแถวเยอะขนาดนี้เลย ร้านจะปิดประมาณ5ทุ่มนะคะ แล้วนี่คือตอน4ทุ่มครึ่งค่ะทุกคน เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับแฟนเฟิร์นนะคะ รอนานแค่ไหนก็รอได้ อันนี้เฟิร์นก็มายืนเล็งไว้ก่อนนะคะว่าจะกินอะไรบ้าง 650 เยนก็จะประมาณ 150 บาท ตู้กดสั่งของเขาคือน่ารักมาก เห็นแต่ละคนถือกลับคืออยากกินแล้ว รอจนคุณโจหาวแล้วอะทุกคน แม่เฟิร์นก็คือไปนั่งรอแล้วนะคะ พ่อเฟิร์นก็คือยังยืนไหวนะคะ แต่ว่ายิ้มแห้งแล้วหนึ่งกลุ่ม <laughs> คลิปนี้คือพ่อแม่เดินเก่งมาก ถ้าใครมีเหรียญนะคะ ก็คือสามารถกดสั่งผ่านทางตู้ได้เลย แต่ถ้าใครมีแบงค์นะคะ ก็ไม่ต้องกลัว เขาก็จะคิดและทอนตังค์ให้เราปกติค่ะ ร้านนี้อาจจะรอนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาทำคนเดียว แกคือแบบมันน่ากินมากดูดิ แล้วแป้งที่นี่คือแบบบางมาก ตัวเนื้อแป้งก็คือมีความนุ่มนิ่มนะคะทุกคน แฟนเฟิร์นสั่งแบบ add on แอลมอนด์ไปด้วยนะคะ คือบางเมนูเขาก็จะไม่มีแอลมอนด์นะคะทุกคน แนะนำว่าให้ add คืออร่อยมากเฟิร์นจะกินแบบกล้วยวานิลาสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าใครแบบอยากจะกินอันเดียวคือแนะนำอันนี้เลย คือส่วนผสมทุกอย่างคือมันนุ่มนวลลงตัวกันมากอะทุกคน ทุกคนยกนิ้วให้รสนี้เลย แล้วดูพ่อดิ happy มาก หยอดไอติมชาเขียวไปก็คือยังเดินต่อได้อีก พอออกจากสถานีชินจูกุมานะคะ จะเห็นตึกนี้ให้เลี้ยวเข้าซอยนี้เลย ร้านจะอยู่ต้นๆซอยเลย ชื่อร้านเครปมิลซอฟครีมนะคะ